หินอาเกตการค้นพบหินอาเกตหินแห่งพลังงานและหินแห่งการป้องกัน ณ ใจกลางป่าลึกภูมิประเทศที่ลึกลับและยากจะเข้าถึง นักผจญภัยผู้กล้าหาญของเราได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด หินอาเกตลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของถ้ำโบราณ หินนี้เปล่งประกายสีสันสะท้อนแสง มันดูเหมือนเป็นเพียงหินธรรมดา แต่ใครจะรู้ว่ามันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนักผจญภัยของเราเริ่มทดสอบพลังของหินอาเกต ในขณะที่เขาเอามือสัมผัสหินโลกใบนี้ดูเหมือนจะตอบสนองต่อคำสั่งของเขา สิ่งของต่างๆรอบตัวเริ่มลอยขึ้นอย่างช้าๆ เขารู้ทันทีว่าหินนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่หินธรรมดา แต่มันมีพลังที่เกินกว่าจินตนาการ ข่าวเกี่ยวกับหินอาเกตแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และไม่นานหลังจากนั้นนักผจญภัยก็ถูกไล่ล่าโดยกลุ่มผู้ที่ต้องการพลังของหินนี้ ในการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตราย เขาต้องใช้ทุกอย่างที่เขามีทั้งพละกำลังและปัญญาเพื่อหลีกเลี่ยงการตกอยู่ในมือของศัตรู เมื่อสถานการณ์ถึงจุดวิกฤตนักผจญภัยใช้พลังของหินอาเกตเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่เขารัก พลังนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เขามีอำนาจเหนือธรรมชาติ แต่ยังทำให้เขารู้ถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับมัน เมื่อการต่อสู้จบลงนักผจญภัยต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งใหญ่ เขาจะทำลายหินอาเกตเพื่อป้องกันไม่ให้พลังนี้ตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว หรือจะเก็บรักษาไว้เพื่อใช้มันในทางที่ดี การตัดสินใจนี้ไม่เพียงแต่จะกำหนดชะตากรรมของเขา แต่ยังชะตากรรมของโลกด้วย ไม่ว่าทางเลือกจะเป็นอย่างไรนักผจญภัยได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับพลังและความรับผิดชอบ หินอาเกตได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว และในที่สุดเขาก็ได้กลับไปยังที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้น พร้อมกับความทรงจำและประสบการณ์ที่จะอยู่กับเขาตลอดไป